สวัสดีครับ นี่คือ insight News แบรนด์เนมเป็นล้านแล้วไง ลิซ่าซื้อเบาะสุดหรูราคาเป็นล้านให้แมวนั่ง ฮือฮาไม่น้อยในหมู่รู้จักแบรนด์เนมเมื่อมีภาพแมวของลิซ่านั่งอยู่บนเฟอร์นิเจอร์สุดหรูหรา ราคาเหยียบล้าน ที่ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะรีบไล่สัตว์เลี้ยง จอมทำลายเฟอร์นิเจอร์อย่างแมวลงมาทันที แต่คงไม่ใช่คนรักแมวอย่างลิซ่าแน่นอน เป็นที่รู้จักกันดีว่าลิซ่ารักแมวที่เลี้ยงแบบสุดๆ และมีแมวอยู่สี่ตัวคือ ลีโอ ลูกา ลิลลี่ และลูอิส ล่าสุดถึงกับปล่อยให้ขึ้นไปนั่งบนโซฟาแนว beanbag แบรนด์หรู Chrome Hearts ที่ดูแบบธรรมดา แต่จริงๆแล้วราคาไม่ธรรมดาเลย ตามข้อมูล beanbag ของ Chrome Hearts ที่เลโกนั่ง มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่น เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณ อย่างไรก็ตามตามข้อมูลบอกว่าสินค้าตัวนี้ออกแบบทั้งสำหรับผู้ใช้และสัตว์เลี้ยง อย่างสุนัขขนาดใหญ่ก็สามารถใช้ได้ด้วย Chrome Hearts แบรนด์หรูที่ก่อตั้งโดยฮอลลีวูด โดยมีริชาร์ดสตาร์กและลอรีลินสตาร์กเป็นผู้ริเริ่ม แบรนด์เชี่ยวชาญด้านเครื่องประดับตกแต่งบ้านระดับ high-end เช่นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องหนัง และอื่นๆ มีชื่อเสียงในการใช้วัสดุระดับพรีเมียม เช่น หนัง สีเงิน และไม้มะเกือ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความหรูหรา โลโก้ Chrome Hearts เป็นรูปกากบาทล้อมรอบด้วยชื่อแบรนด์ แสดงถึงความมั่นคงและความซับซ้อน มูลค่าโดยประมาณของแบรนด์ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งไม่ธรรมดาเลยในตลาดสินค้าหรูหรา สำหรับคนรักแมวคงทราบกันดีว่า แมว เฟอร์นิเจอร์ กับเครื่องหนัง แทบจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ แต่สำหรับแมวของลิซ่า ถ้าไม่ได้ฝึกมาเป็นอย่างดี เจ้าตัวก็คงรักมากๆ และรักกว่าเครื่องหนังราคาแพงในบ้านแน่ๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ